สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูกันเนาะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ เราเช็คความรู้สึกคนอื่นเช็คนู่นนี่นั่นเรื่องอื่นนะคะ มาเยอะแล้วเนาะคราวนี้เรามาดูเรื่องของเราเองกันบ้างดีกว่านะคะว่า ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณล่ะนะคะ ช่วงนี้คุณต้องรู้อะไร ช่วงนี้มีอะไรที่คุณจะต้องทราบนะคะ หรือมีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกคุณบ้าง นะคะเนาะ คุณจะได้ทราบไว้เนาะพอคุณทราบเสร็จปุ๊บอาจก็จะได้ปรับใช้นะคะ อะไรที่ เหมือนมันจะได้ทำให้ชีวิตเรามัน smooth ขึ้นนะคะ ชีวิตเรามันดีขึ้นอะไรขึ้นบางครั้งเราก็อาจจะมองไม่เห็นนะคะ บางจุดเนาะ ก็ให้ ไพ่ช่วยบอกคุณ นะคะ โอเค ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอย่างแรกเลยไพ่บอกว่าจริงๆอ่ะคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนที่ฉลาดแล้วคุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งมากๆเลยนะคะ ถึงแม้คุณอาจจะแบบปฏิเสธว่าอุ้ยไม่หรอกไม่แต่ว่า จริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่งจริงๆเนาะแล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ ใจดี เขาบอกว่าจริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่แบบ ไพ่บอกว่าเดี๋ยวช่วงเนี้ยการเงินมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะการเงินจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ภายใน1เดือนหลังจากนี้เนาะคุณก็นับไปนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ เป็นคลิปที่ไม่ได้มีวันหมดอายุ เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันที่คุณเจอคลิปนี้ฟังคลิปนี้ไปอีก1เดือนมองว่าการงาน โทษค่ะการเงินมันจะค่อยๆดีขึ้น เป็นอะไรที่เสถียรนะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้โอ้หวาฟูฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันเสถียรมากขึ้นละกัน นะคะ ก็คือไม่เดือดร้อนอะเรื่องการเงินนะคะ แต่ต้องระวังนะ ถ้าหากว่าช้อปปิ้งเยอะก็มีโอกาสพลาดได้นะ เพราะฉะนั้น <laughs> ต้องระวังเรื่องการช้อปปิ้ง เรื่องการบอกว่าใช้จ่าย หรือบางคนอาจจะชอบไปเที่ยว หรือว่าบางคนอาจจะชอบ กินก็ได้นะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายพวกนั้นนิดหนึ่งนะคะ แต่มองว่าการเงินมันจะดีขึ้นแหละ อะไรจะดีขึ้นนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าคุณมีลูกน้องนะคะ หรือมีบริวาร มีคนที่อยู่ในแบบใต้อานัตคุณเนี่ย เขาจะเหมือนเชื่อฟังคุณมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ จะยอมทำตามคุณจะแบบ เชื่อฟังเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนนะคะ ถ้ามีลูกก็ ลูกก็จะไม่ดื้อไม่ซนด้วยนะคะ แล้วไพ่ก็บอกว่าตัวคุณเองอ่ะช่วงนี้จะดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เหมือนแบบแต่งตัวทำอะไรก็จะดูดีก็จะมีแต่คนมองนะคะ คือแบบมันจะดูโดดเด่นมากๆเลยช่วงนี้คือเสน่ห์ดี นะคะเนาะรวมถึงการเงินอ่ะมันจะดีจริงๆนะเนี่ยในช่วงเนี้ยนะคะ ถ้าใครนะคะมีปี่เซียะก็แนะนำเลยว่า ก็ ก็คือแบบขอพรเลยนะคะ กับปีเสียเนาะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้มีปีเสียเป็นของตัวเองอาจจะไปไหว้ก็ได้อะไรก็ได้นะคะ หรือว่า จะแบบ นึกระลึกถึงเนาะหรือเปิดรูปภาพปีเสียขึ้นมาแล้วก็แบบขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มองว่าการเงินมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาแหละนะคะ เพราะฉะนั้น การเงินมีเก็บมีเหลือมีใช้นะคะ มีเหลือมีกินมีใช้เนาะจากนี้นะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณสักนิดนึง อาจจะแบบอารมณ์ประมาณว่าเดือดร้อนนะคะ เดือดร้อนแบบอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ อาจจะมาพูดหวานล้อม พูดจาแบบเอาอกเอาใจเอาเซาะคุณเพื่อที่จะให้คุณช่วยเหลือก็แนะนำว่าถ้าเป็นเรื่องเงินอย่าช่วยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้คืนหรือมันอาจจะมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้น ถ้าช่วยก็ช่วยเรื่องคำปรึกษาอะไรว่าไปนะคะ แต่ว่าพอดีพอดีเนาะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเหมือนจะมีคนมาขอความช่วยเหลือแต่ คนพวกเนี้ยอาจจะแบบมาเอาเปรียบคุณได้นะคะ อาจจะทำให้คุณ ถ้าไม่ได้ยืมเงินนะ ก็อาจจะมาทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย แบบคุณแบบตอนแรกจากที่อารมณ์ดีๆ ก็อารมณ์ดิ่งดาวไปด้วยอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็ไม่ได้มารับผิดชอบในส่วนของอารมณ์ของคุณว่าคุณจะแฮปปี้ขึ้นไหม คุณจะดีขึ้นไหมเมื่อไหร่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเอาแต่พอดีพอควรนะ ถ้าตอนเนี้ย ช่วงเนี้ยมีใครที่คุณจะต้องช่วยเหลือก็ตามนะคะ ไม่ต้องแบบว่าไป อินอะไรมากเนาะ เอาตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้จะมีคนนะมาหลงคุณด้วยนะ มาหลงมาชอบ มารู้สึกดีกับคุณนะคะ แต่มองว่า บางคนน่ะอาจจะ เป็น คนที่มีแฟนแล้วมาชอบได้นะคะ อันนี้อาจจะต้องระวัง นะคะ เนาะ คือมันมีคนชอบเยอะแต่ว่าคุณอาจจะแบบไม่ได้สมหวังอะกับเขา เพราะเขาอาจจะมีตัวเลือกอยู่แล้ว หรือเขามีคนที่ชอบอยู่แล้วนะคะเนาะ แต่ช่วงนี้การเงินการงานดี การงานก็เหมือนเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณเพิ่งเปิดกิจการใหม่ หรือเพิ่งทำอะไรใหม่ๆ มองว่าเดี๋ยวมันจะตั้งตัวได้นะคะ เดี๋ยวจะทำได้ดีนะคะ มองว่ามันจะไปอย่างมั่นคงนั่นแหละ ถึงแม้มันอาจจะดู ช้าๆหน่อยนะคะ ไม่ได้รวดเร็วมากมายนะ แต่มันมั่นคงนะคะ แล้วเขาก็บอกช่วงนี้คุณจะมีอำนาจด้วยนะเนี่ย ถ้ามองว่าไปไหว้แบบสิงห์ปีเสียอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าคนอยู่ที่กรุงเทพเนาะ ก็แบบพวกแบบ สิงห์หน้าวัดไอเนี่ยค่ะ อะไรนะ เล้งเนยี่อ่ะ ใน ตรงเยาวราชอ่ะ มีนะ ไปไหว้ได้นะคะ จะได้รับอำนาจนะคะ หนุนดวงมากเลย ช่วงนี้ถ้าไปไหว้พวกสิงห์อะไรประมาณเนี้ยค่ะนะคะเนาะแนะนำเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ไพ่นี่สุดยอดนะรู้ได้ไงว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลกินเจนะคะอ่ะก็ถ้าใครเจอไพ่ในช่วงนี้พอดีเนาะช่วงนี้มันช่วงที่อัดคลิปนะคะช่วงที่ปล่อยคลิปก็คือเป็นช่วงเทศกาลกินเจถ้าคุณกินเจบ้างบางมื้อดีมากเลย นะคะแนะนำแต่ถ้าสมมติว่าคนที่มาเจอคลิปนี้ตอนไม่ใช่ช่วงกินเจเนาะก็ต้องบอกก่อนว่า อ่ะก็ไพ่ก็บอกว่าอยากจะให้คุณแบบว่าถือศีลสวดมนต์อะไรเงี้ยไหว้พระนะคะแล้วก็สามารถ ละเว้นเนื้อสัตว์ได้บ้างบางมื้อก็จะดีมากเลยนะคะ เนาะ ช่วงนี้นี่ต้องระวังหน่อยนะว่าแบบว่าคือในเรื่องของการงานการเงินมันสำเร็จแล้วมันอาจจะมีคนมาอิจฉา มีคนมาอิจฉามีคนมาแบบ อยากจะแบบได้ในสิ่งที่คุณได้อะไรประมาณเนี้ย นะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องแบบ ช่วงนี้เนาะถ้าคุณทำดีคุณจะมีเกราะป้องกันละกันอะใครคิดร้ายเขาก็จะแพ้ภัยตัวเขาไปเองอะนะคะหรือคุณขอพรก็ได้นะอย่างแนมเนี่ยแนมก็จะแบบชอบขอพรนะคะว่าแบบใครคิดร้ายขอให้แพ้ภัยตนเองเนาะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปัดออกไปเลยอะไรไปเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานอย่างเช่นตำแหน่งหน้าที่นะคะภายใน1เดือนนี้เร็วๆนี้นะ โอ้นะคะหรือเจ้านายรักเจ้านายหลงนะช่วงเนี้ย เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยช่วงเนี้ยไพ่แบบ คิดอยากจะบอกคุณนะคะแบบโอ้โหสุดยอดปังปุริเย่มากเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนปังปังปุริเย่นะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะขอให้โชคดีในทุกๆเรื่องเลยนะคะในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเขาบอกไม่สมหวังก็ขอให้สมหวังละกัน นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ